โอเคสำหรับข้อสอบตัวนี้นะครับคือเป็นข้อสอบที่เขาไม่ได้บอกตัวเลขมา แต่ให้คิดเป็นตัวแปรนะครับทีนี้เนี่ยถ้าใครใช้มุมถูก คำตอบมันจะตรงเป๊ะเลย แต่ถ้าใครใช้มุมผิดนะครับคำตอบอาจจะไม่ตรงแต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้องตกใจนะมันมีเหตุผลบางอย่างอยู่ที่ทำให้เราสามารถเลือกตอบข้อนั้นได้ นะครับ อ่ะเบื้องต้นมาดูก่อนเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าที่ริมฝั่งทะเลเนาะมองเห็นเรือนะครับประมง2ลำเป็นมุมก้มนะครับแอลฟากับเบต้าจากจุดสังเกตที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล h เมตร แปลว่าถ้าเราพูดถึงตำแหน่ง ที่อยู่สูงของระดับน้ำทะเลนะ พี่ให้ข้างล่างเนี่ยคือระดับน้ำทะเลนะครับ โดยปกติแล้วมันควรจะเป็นคนที่ยืนใช่ไหมครับแต่ว่าเขาถือว่าจุดเนี้ยเป็นจุดสังเกต อันนี้คือจุดสังเกตเอาเป็นคนก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับทำได้เหมือนกัน ปึ๊บ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงขอบเนี่ยมันสามารถมองเห็นเรือใช่ไหม เป็นมุมก้มนะครับแอลฟาแล้วก็เบต้า นี่ก็ลงไปครับปึ๊บ ไอเนี่ยคือเรือนะ เรือนะครับไม่ใช่ทุ่นระเบิดเรือนะครับนี่ปึ๊บลากไป2อันเป็นมุมแอลฟากับเบต้า ข้อนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าตรงไหนเป็นแอลฟาตรงไหนคือเบต้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่เราไม่ต้องกังวลนะอันไหนเบต้าอันไหนแอลฟาก็ได้นะครับคำตอบมันใกล้เคียงกันทีนี้เขาบอกว่าถ้าเนี่ยคือระดับสายตาเนาะการวัดองศานะครับหรือว่ามุมเนี่ยที่เรียกว่ามุมก้มมันจะต้องวัดจากระดับสายตาเท่านั้นเพราะถ้าระดับสายตาก็คือระดับจากตรงนี้ครับลากลงไป ปึ๊บลงมาข้างล่างตรงนี้ มุมก้มอันแรกพี่ให้เป็นแอลฟาครับ ส่วนอีกมุมก้มหนึ่งที่ลงไปหาลำที่2เนี่ยก็พี่ให้เป็นเบต้าครับ โอเคไหม เพราะงั้นอันนี้คือลำที่1ลำที่2นะครับ เขาบอกว่าความสูงจากขอบหน้าผาเนี่ย ให้เป็น h นะครับงั้นเราก็ให้ตัวแปร h ไป นี่แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเรือสองลำนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับเนื่องจากโจทย์นะมันใช้คำว่าห่างกันเท่าไหร่แสดงว่า ในการคิดเนี่ยเราจะต้องตอบในค่าที่เป็นบวกเนาะ งั้นมาดูกันครับเบื้องต้นเขาต้องการหาระยะทางของทั้งสองอันเนี้ยว่ามันห่างกันเท่าไหร่ แปลว่า2ลำนี้นะครับพี่กำหนดให้มันเป็น x พอกำหนดให้มันเป็น x ปุ๊บมันก็จะคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาละ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่กำหนดให้นะครับระยะทางจากเรือลำที่1เนี่ย ไปหา ขอบมันนะครับพี่ให้เป็นความยาวเนาะหมายเลข1ก็ได้ครับนี่ ส่วนระยะทางจากเรือลำที่2นะครับ จนกระทั่งถึงขอบเหมือนกัน พี่ก็ให้เนาะเป็นหมายเลข2นะครับ นี่ แสดงว่า เราเห็นความสัมพันธ์แล้วใช่ไหมว่า x เนี่ยเกิดจากระยะทางของลำที่2ลบออกจากระยะทางของลำที่1ใช่ไหมครับ ไอเนี่ยคือความสัมพันธ์แรกที่เราได้ เพราะฉะนั้นก็เขียนขึ้นมาเลยครับว่า x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลำที่2ลบออกด้วยลำที่1ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าระยะทางเนาะ ที่เป็น2ลบ1เนี่ยมันจะสามารถหาความสัมพันธ์ได้แล้วโดยเบื้องต้นนะครับถ้าเราต้องการหามุม เนี้ยที่เป็นมุมของหมายเลข1เนี่ยมันจะหาได้จากตรงนี้ครับ เนื่องจาก ระดับสายตากับน้ำทะเลมันเป็นระดับที่ขนานกัน เห็นไหมครับ ดังนั้นองศานะครับมันจะต้องเกิดการเท่ากันจากทฤษฎีที่เรียกว่ามุมแย้ง โอเคเนาะไอ้ตรงเนี้ยที่เราได้มันก็เลยจะต้องมีค่าเท่ากับแอลฟา ส่วนของลำที่2มันก็เกิดจากมุมแย้งเช่นกันก็เลยกลายเป็นเบต้าครับ เพราะพอมันเป็นเบต้าปุ๊บกับแอลฟาก็ใช้ความสัมพันธ์เนาะของมุมแอลฟาที่เป็น h กับเลข1เราคุ้นเคยครับ h กับเลข1เรียกว่าอะไรเอ่ย แตนแตนใช่ไหมเรียกว่าแตนนะครับก็คือ tan แอลฟาจะต้องมีค่าเท่ากับ h ส่วน 1แต่เราต้องการเลข1ใช่ไหม ก็จะเป็น1ครับเท่ากับ h ส่วน tan แอลฟา ทำนองเดียวกัน อีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือ tan ของเบต้าใช่ไหม ซึ่ง tan ของเบต้าครับก็คือ h ส่วนด้วยเลข2ใช่เปล่า เนี่ยของตัวเนี้ย ตามแบบนี้นะเนี่ยอันใหญ่เลยนะครับ เมื่อกี้เรามองอันเล็กอันนี้อันใหญ่ทีนี้พอมันได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะได้เลข2แล้วครับ เลข2ก็คือ h ส่วน tan เบต้านี่ เพราะงั้นก็แทนลงไปในสมการครับทุกคน ทำการแทนค่านะ พอแทนแล้ว x เราอ่ะ มันจะเท่ากับ h ส่วน tan แอลฟาลบด้วย h ส่วน tan เบต้า แต่ในโจทย์ไม่ได้อยู่ในรูปของ tan นั่นแปลว่าเราต้องเปลี่ยน tan คือ sin กับ cos นะครับเพราะถ้าเราต้องการเปลี่ยน tan ให้อยู่ในรูปของ sin กับ cos ก็ tan เรียกว่า sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นนะครับมันจะเปลี่ยนจาก sin หาร cos เนี่ยพลิก cos ขึ้นไป ถูกไหมครับก็จะเป็น cos ส่วน sin แต่ก่อนจะทำตรงนั้นขอดึง h ออกมาด้วย เพราะงั้นถ้าเราดึง h ออกมานะครับนี่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็น h กับ1ส่วน tan อัลฟาเนาะ ลบ1ส่วน tan เบต้า ทำให้เราสามารถเปลี่ยน tan เป็น sin ส่วน cos ได้ง่ายขึ้นแล้วครับแล้วก็พลิก cos ขึ้นเนาะ กลายเป็น x เนี่ยจะต้องเท่ากับ h คูณ cos alpha เนาะส่วน sin alpha ลบด้วย cos beta ส่วนด้วย sin อะไรครับ beta นั่นเอง เพราะงั้นก็แค่ทำคอรนอ ก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับทำคอรนอเลยนะเอา sin คูณไขว้ครับแล้วข้างล่างคูณกัน เท่ากับว่า x เนี่ยจะเท่ากับ h ครับ คูณด้วย sin beta cos alpha ลบด้วยนะครับ cos beta หลุดกรอบเนาะจึ๊บนิดนึง cos นะครับ beta แล้วก็ sin alpha นี่ แล้วก็หารด้วยเลยครับ sin alpha sin beta นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองจากสิ่งที่เราได้ ลองดูนะ ในโจทย์นะครับเราจะเห็นว่ามันคือ sin กับ sin ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมันเป็น sin กับ sin นะครับ ตัวสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ sin เบต้ากับ cos อัลฟา มันจะไม่ตรงกับตรงนี้ เกือบตรงนะ เห็นไหมเพราะว่าเราอาจจะกำหนดมุมตรงนี้ผิดก็ได้เพราะว่าอัลฟามันอาจจะเกิดก่อน เห็นไหมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามองตรงไหนนะเป็นมุมแรก โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้2ตรงนี้เราจะสามารถกำหนดสลับกันได้ เคลียร์เนาะเพราะงั้นข้อนี้นะครับก็เลยตอบข้อกอไก่ แค่นั้น คือมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดไอ้เนี่ยอัลฟากับเบต้าคือตรงไหนนะคือเราไม่รู้อะว่ามุมมันคือมุมไหน นึกออกเนาะเพราะเขาก็บอกว่ามุมก้มเป็นอัลฟากับมุมก้มเป็นเบต้าเพราะงั้นเนี่ยในการกำหนดมุมคือมันไม่ได้บอกชัดเจนอย่างที่บอกไปเนาะแสดงว่าตอนที่เราทำมานะครับ มันผิดแค่ตรงนี้แหละ เพราะงั้นเราก็เห็นแล้วว่าโอเค sin อัลฟา sin เบต้าก็ตอบเลยครับข้อกอไก่ โอเคนะแบบนี้นะครับคือมุม2มุมมันสลับกันได้ถ้าใครอย่างที่บอกตอนแรกเลยตั้งแต่ต้นข้อถ้าใครกำหนดมุมถูกต้อง มันจะตอบตรงๆแต่ถ้าใครกำหนดมุมผิด ก็คือตรงข้ามทันที นะครับเพราะถ้าพี่เปลี่ยนจากเบต้าตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นอัลฟา แล้วให้ยาวๆนี่เป็นเบต้า มันก็จะสลับตัวแปรกันแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ เพราะงั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดใครก่อนใครหลังแค่นั้นเองเนาะเพราะงั้นก็จะตอบข้อกอไก่นี่แหละนะครับโอเค เนาะประมาณนี้ นะจ๊ะ